ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็ขอขึ้นเรื่องของวิทูรบัณฑิต เป็นสมัยหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญบารมี และในชาตินั้นทรงนามว่าวิทูรบัณฑิต เรื่องราวของวิทูรบัณฑิตนี่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ปัญญาและความสามารถมาก เอ่อจะขอนำบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าเรื่องกันเลย ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเรื่องแทรกๆจะมีน้อย ทั้งนี้ก็เพราะว่าเห็นใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทถ้าดูหนังก็อยากจะฟังเรื่อง ฉะนั้นจึงได้ขอเล่ากันลัดๆ เว้นไว้ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่พอจะแทรกลงไปได้เพื่อเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท เว้นว่าในสมัยนั้น เมื่อพระเจ้าโกรัพยะ ครองราชย์อยู่ในนครอินทรปัต อินทปัตนะ ในแคว้นกุรุ มีนักปราชญ์ผู้หนึ่งชื่อว่าวิทุระ วิทุระระรอเรือ ดำรงตำแหน่งเป็นราชครู ท่านผู้นี้ปรากฏว่าเป็นนักพูดที่มีถ้อยคำไพเราะมาก และก็สามารถที่จะพูดกล่อมใจคนในชมพูทวีปให้ยินดีเลื่อมใสอย่างน่าอัศจรรย์ ต้องขออภัยตอนนี้คอไม่ค่อยดี ถึงแม้ว่าพระราชาจากรัฐต่างๆถ้าได้สดับถ้อยคำของเขาแล้ว ก็จะทรงเคลิบเคลิ้มจับพระทัย ไม่จับใจนะ ไม่ปรารถนาที่จะเสด็จไปกลับไปสู่รัฐของพระองค์โอ้พูดเพราะจริงๆ ท่านบอกว่าเสมือนหนึ่งว่ามีกระแสเสียงพิณ ของนาย หัตถีกัน ที่บรรเลงชโลมล่อฝูงช้างให้ได้ยินและรักใคร่ฉะนั้น นี่เป็นข้อเปรียบเทียบ ท่านปรากฏในเรื่องราวว่ายังมีพราหมณ์สี่คน เป็นเพื่อนมาแต่เก่าก่อน เมื่อตนแก่ลงจึงละบ้านเรือนออกบวชเป็นฤาษีในป่า ป่านั้นเขาเรียกว่าป่าหิมพานต์ ไอ้ป่าหิมพานต์หิมะหิมะแปลว่ามีหมอกตกลงมามากมันมีความหนาวสูง เมื่อต้องการรสเปรี้ยวหรือว่ารสเค็มก็พากันจาริกไปถึงกรุง กรุงกาลจำปา กาลจำปาหรือกาลจำปาแคว้นอังคะ พักอาศัยอยู่ในพระราชอุทยานพอรุ่งเช้าก็ออกไปขาจารไปในพระนคร ยังมีกลุ่มพีสี่คน เลื่อมใสในดิยาบทของฤาษีทั้งสี่นั้น จึงได้ต้อนรับอัญเชิญไปยังบ้านของตนของตน หมายความว่าเชิญฤาษีสี่องค์นั้นไปบ้านของตนคนละองค์ ถวายอาหารแล้วก็เชิญให้พักอยู่ในสวนของตน สำหรับท่านดาบสทั้งสี่ เมื่อฉันเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนในที่ต่างๆกัน องค์หนึ่งไปดาวดึงส์ องค์หนึ่งไปพบของพญานาค อีกองค์หนึ่งไปพบของพญาครุฑอีกองค์หนึ่งไปสู่พระพระราชอุทยานของพระเจ้าโกรพยะ นี่เป็นอันว่ามาถึงจุดนี้ก็ไปขัดคอใครเขาอีกแล้ว เป็นนั้นว่าฤาษีสี่ท่านคำว่าฤาษีในที่นี้ของบรรดาแต่พุทธบริษัทโปรดทราบ ก็คือบุคคลผู้หวังในการพจน์ในการเจริญกรรมฐานนั่นเอง แต่ว่าฤาษีสี่องค์นี้ปรากฏว่ามีฤทธิ์ เมื่อสันเสร็จแล้วองค์หนึ่งโนนไปพักที่ดาวดึงส์ องค์หนึ่งไปพักอยู่ที่นาคพิภพ องค์หนึ่งไปพักอยู่ที่ภพของพญาครุฑ อีกองค์หนึ่งไปพักในพระราชยานของพระเจ้าโกรพยะ เอาท่านที่ว่าเทวดาไม่มีผีไม่มีการเจริญพระกรรมฐานทำสมาธิจิต ไม่มีอำนาจจะเห็นผีเห็นเทวดาได้เหาะเหินเหนืออากาศไม่ได้ ฟังเรื่องนี้แล้วก็โปรดคิด คิดแล้วควรปฏิบัติตามพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริง การพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริงจะเห็นผลจริงทำตามเขาจะสักแต่ว่าทำจะได้พูดไม่ผิด อย่าถือว่าการใช้อารมณ์เป็นทิพย์เป็นโอภาสมันก็ไม่ถูก อย่างนี้ถ้ามีความคิดอย่างนี้ถือว่ามีความรู้ในพุทธศาสนาขั้นอนุบาลเกินไป พอกลับมาจากพอกลับมาต่างก็พรรณนาถึงอิสริยยศคือสมบัติ ของพระอินทร์นะท่านที่ไปถึงพระอินทร์ ไปชมบอกว่าพระอินทร์เนี่ยแม้มีสมบัติมากมีที่ประสมบัติเหลือหลายสวยสดงดงาม แล้วก็ท่านที่ไปพบขพญานาคก็ชมพี่พบพญานาคว่าสวยอีกแหละ มีเครื่องประดับประดาไปท่านที่ไปพบของครุฑก็ไปชมเรื่องของครุฑ ท่านที่ไปสวนของพระเจ้าโกรพยะ นะ ตามไปเห็นมาแล้วในกุดุมพี ของตนหมายความว่าต่างคนต่างชมไปดูสวนของพระเจ้าโกรพยะก็สวย คุยให้บรรดาท่านที่มีศรัทธากุดุมพีเนี่ยหมายความว่าในบ้านคนรวย ที่ก็เชิญไปเล่าให้มาสู่กันฟังตามลำดับ ทำให้ท่านกุดุมพีมีความปรารถนาจะได้สมบัติอย่างนั้นบ้างเออก็ดีเหมือนกัน อยากจะได้สมบัติในด้านของความดี ลองฟังไปนะบรรดาท่านที่เขายังเข้าใจน้อย ฟังไปว่าฤาษีสี่ท่าน ไปแต่ละภพ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังให้เจ้าของบ้านผู้ที่ต่างคนต่างเขาเลี้ยงอาหาร ว่าท่านไปพักที่ไหนมาเขาดียังไง ท่านเจ้าของบ้านก็เลยอยากจะดีบ้างอันนี้น่าสรรเสริญ เมื่อท่านอยากจะดีท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญบุญให้ทานรักษาศีล ปรากฏว่าเมื่อสิ้นอายุก็ได้ไปเกิดตามที่ปรารถนา ก็หมายความว่าท่านองค์หนึ่งไปอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านองค์หนึ่งไปอยู่ในแดนครุฑ ท่านผู้หนึ่งไปอยู่ในแดนนาคนี่อีกท่านหนึ่งไปเกิดเป็นลูกใครล่ะ คนหนึ่งไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเป็นพระอินทร์ไปเลย ฟังคุณสมบัติของพระอินทร์ปฏิบัติตามนั้นก็ได้เป็นพระอินทร์ คนหนึ่งไปเกิดเป็นพญานาคราชพญานาคราช ฟังสมบัติถึงความเป็นนาคติดใจเพราะอาศัยบุญส่งไปเป็นนาค คนหนึ่งไปเกิดไปพบกับพญาครุฑที่วิมานชิมพรี อีกคนหนึ่งไปเกิดในครรภ์มเหสีข้าพเจ้าธนัญชัยโกรพยะเอาละสิมานะ ย่องเข้าไปจนได้ เนี่ยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเจตนาหังภิกเวปุญญังวทามิ ที่กล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม ที่พระพุทธเจ้าสอนให้นึกถึงอนุสติคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอยู่บทหนึ่งอนุสติที่มีความสำคัญ ก็คืออุปสมานุสติให้นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ว่าเรามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ตายแล้วก็ไปนิพพานแต่ว่าการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นี้ต้องทำกิจเพื่อพระนิพพานด้วย จะได้ช่วยกำลังใจกิจเพื่อนิพพานไม่มีอะไรมาก ตัดความโลภตัดความโลภโกรธตัดความหลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดตรงเฉพาะก็คือขันธ์ห้า เห็นว่าขันธ์ห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา ในเมื่อเราไม่มัวเมาอยู่ในขันธ์ห้า ไม่รักร่างกายเราเกินไปมันก็ไม่รักร่างกายคนอื่น ก็ไม่ติดใจในทรัพย์สินต่างๆไม่ติดอยู่ในมนุษย์โลกไม่ติดในเทวโลกไม่ติดในพรหมโลก จิตติดอยู่เฉพาะพระนิพพานในที่สุดก็ไปนิพพาน เอาคุยเรื่องราวต่อไปว่าต่อมาคนที่เกิดเป็นโอรสของพระเจ้าธนัญชัยโกรพยะนั้น เมื่อเจริญวัยพระราชบิดาสวรรคตแล้ว ก็ได้ครองราชสมบัติสืบมา พระองค์ทรงบำเพ็ญกุศลตามคำของวิทูรบัณฑิต มีการให้ทานรักษาศีลในวันอุโบสถ นะมีการให้ทานแล้วก็รักษาศีล ในวันอุโบสถก็รักษาอุโบสถศีลไม่ได้ขาด มาวันหนึ่งเสด็จสู่พระราชอุทยานประทับนั่งทำสมาธิอยู่นี่เห็นไหม ท่านเป็นพระราชาท่านก็ทำสมาธิอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงมีสมาธิสูงมีวิปัสสนาญาณดีมาก อันนี้ไม่ได้ชมในฐานะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านมีพระราชภารกิจเยอะแต่หาโอกาสมาทำสมาธิปัญญาจนได้ อันนี้ก็ต้องเทิดทูนพระองค์และพระองค์ก็มีมีการเข้าใจพระธรรมะอย่างลึกซึ้ง คำว่าลึกซึ้งนี่บางพระบางท่านจะคิดว่าท่านเข้าใจน้อยกว่าท่าน แต่สำหรับอาตมาเอง พูดกันชัดๆอย่างลูกผู้ชาย ก็บอกว่าถ้าการใช้สมองในการวินิจฉัยธรรมะก็ไม่ขอสู้พระเจ้าอยู่หัวองค์รัชกาลที่เก้า สู้ไม่ได้แน่ เพราะว่าเรามีเวลามากกว่าท่าน วินิจฉัยธรรมะละเอียดไม่เท่าท่าน ท่านมีเวลาน้อยกว่าเราแต่ว่าท่านท่านวินิจฉัยธรรมะได้ละเอียดกว่าเรา ก็แสดงว่าเรา พูดว่าไงดี เราสู้ท่านไม่ได้นะจะพูดอีกจะหยาบไป เราสู้ท่านไม่ได้ เป็นนั้นว่าท้าวสักกะเทวราชก็หลีกจากเทวโลก มานั่งสมาธิอีกด้านหนึ่งเอาขอย้อนนิดหนึ่ง ว่านอกจากรักษาอุโบสถแล้วท่านก็เสด็จสู่พระราชอุทยานประทับนั่งสมาธิอยู่ ท้าวสักกะก็คือพระอินทร์เพื่อนเก่า เพื่อนที่ไปเกิดเป็นพระอินทร์ ก็หลีกจากเทวโลกมานั่งสมาธิด้านหนึ่ง ของพระราชอุทยานนั้นพญา วรุณนาคราช พญาวรุณนาคราชนะ แล้วก็พญาครุฑก็มานั่งเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ว่าเขารู้ว่าเดิมเป็นเพื่อนกัน ต่างคนต่างนั่งพอตกเย็นสี่ท่านต่างคนก็ต่างออกจากที่ลับ ที่นั่งสมาธิของตน ไปพบกันที่ปากสระโปกขรณี เห็นกันเข้าก็รู้จักรักใคร่กันด้วยอำนาจแห่งความรักใคร่ซึ่งเคยมีมาในกาลก่อน ต่างก็สนทนาวิสาสะกันเป็นอันดี ตอนหนึ่งการสนทนา ท่านท้าวสักกะปรารภขึ้นมาว่าพวกเราสี่คน ศีลของใครจะประเสริฐกว่ากันนั่นแน่เกิดมาแข่งขันศีลขึ้นแล้วไหมล่ะ เอ้าการแข่งขันแบบนี้ดี ดีกว่าการแข่งขันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ต่างคนต่างก็บอกศีลของฉันเนี่ยดีกว่าศีลของคุณ ศีลของคุณสู้ศีลของฉันไม่ได้ เป็นนั้นว่าพญานาคก็ยันว่าของฉันดีของท่านแน่ เป็นนั้นว่าท้าวสักกะคือพระอินทร์ถามว่าเพราะอะไรท่านจึงบอกว่าศีลของท่านดี ศีลของท่านดีตรงไหนที่ว่าดีกว่าคนอื่นน่ะ พญานาคก็ตอบว่าตามธรรมดาพญาครุฑ เป็นข้าศึกของพญานาคอย่างร้ายกาจ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้โกรธเคืองไม่เห็นศัตรูตัวร้ายเช่นนี้ แม้แต่น้อยฉะนั้นศีลข้าพเจ้าจริงๆชื่อว่าเป็นศีลที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยพญานาคยืนยันนะ เขายัน เมื่อท่านพญานาคยันแบบนั้นองค์สมเด็จพระภควันกล่าวเป็นพระพุทธภาษิตว่า คนใดไม่มีความโกรธในศัตรู เป็นคนเรียบร้อยเสมอ ใครโกรธก็ไม่โกรธตอบ เป็นสุภาพชนตลอดกาล บัณฑิตกล่าวว่าคนนั้นแหละมันเป็นสันติชนที่แท้จริง คำว่าสันตินี่แปลว่าความสงบ หมายความว่าคนที่มีความสงบเรียบร้อยจิตใจสบายจริงๆที่เรียกว่าสันติ ก็คือคนที่เว้นจากความโกรธนี่เราพูดกันชัดๆนะ ในเมื่อพญาครุฑได้สดับดังนั้นจึงกล่าวว่าอันที่จริงเนี่ย นาคนี้เป็นอาหารอย่างดีของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ระงับความอยากเสียได้ เพราะว่าไม่ยอมทำความชั่ว เพราะเห็นแก่บาปเห็นเพราะเห็นว่าเห็นแก่ปากแก่ท้องฉะนั้น <coughs> ศีลของข้าพเจ้าจึงจัดว่าเป็นศีลที่มีความประเสริฐ ประเสริฐกว่าศีลของใครๆนี่พญาครุฑบอกว่าพญานาคบอกว่าเออครุฑนี่เป็นศัตรูตัวร้ายของฉันเนี่ย <coughs> ฉันเห็นแล้วฉันไม่สะทกสะท้านและก็ฉันก็ไม่โกรธ ศีลฉันยิ่งดีพญาครุฑก็บอกว่า พญานาคเนี่ยเป็นอาหารชั้นดีของครุฑ แต่ครุฑก็ระงับความอยากเสียไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องฉิงศีลของฉันจึงประเสริฐ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วท่านก็พรรณนาเป็นภาษิตถือเป็นใจความได้ว่าผู้ใดไม่เห็นแก่ปากแก่ท้อง ทนความอยากไม่ได้บริโภคอาหารพอประมาณ ไม่กินจุบไม่กินจิบไม่ฟุ่มเฟือย ฝึกฝนตนแต่ในทางที่ดี มีความเพียรพยายามที่จะก้าวหน้าเสมอ ไม่ยอมทำความชั่ว เพราะเหตุแห่งอาหารปราดเรียกคนนั้นว่าสันติชนในโลกแน่ นี่หมายความว่าท่านอดทนไม่เห็นกับปากแก่ท้องนะไอ้เรื่องกินเป็นเรื่องเล็กๆศีลมีสำคัญกว่า กินอย่างนี้อร่อยกินอย่างโน้นมันก็อร่อยกินอย่างนี้ก็หายหิวกินอย่างโน้นก็หายหิว เป็นคนที่ไม่พิถีพิถันเรื่องอาหาร ไม่เรื่องอาหารยังเกินไปเป็นคนดีเออฟังให้ดีนะ ต่อมาพระอินทร์ก็พูดบ้าง ว่าศีลข้าพเจ้าก็ดีข้าพเจ้าเอง ได้ละสมบัติ และความสุขสำราญทั้งปวงในดาวดึงส์ มายังมนุษย์โลกนี้ก็เพื่อจะเพื่อประโยชน์แก่การรักษาศีล นับเป็นการเสียสละอย่างยิ่งเป็นอย่างมาก ฉะนั้นศีลข้าพเจ้าจึงจัดว่าเป็นศีลที่ประเสริฐกับใครหมดแน่ เพราะว่าเมืองของพระอินทร์ดาวดึงส์นี่ล้วนแล้วแต่ความเป็นที่ประเสริฐทุกอย่าง แต่ก็มาอยู่ในที่สกปรกโสโครกคือเมืองมนุษย์เมืองมนุษย์นี่มันสกปรกจริงๆแต่ไม่รังเกียจจึงชื่อว่าศีลข้าพเจ้าดี ท่านจะได้กล่าวเป็นภาษิตว่าน่าได้ชนใดละความสำราญในกามารมณ์เสียได้ ไม่พูดคำเหลวไหลหล่อแหละ ไม่ประดับตกแต่งร่างกายด้วยของฟุ่มเฟือย ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่านรชนนั่นแลเป็นสันติชนในโลก ฟังคำของท่านดีนะเอาละทุกคนต่างคนต่างดีองค์นี้ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หล่อแหละ ไม่ยุ่งกับกามารมณ์ สำหรับพระเจ้าธนัญชัยจึงมีพระราชดำรัสว่าวันนี้ข้าพเจ้าสละราชสมบัติมาหาความสงบ หลีกและ หลีกละพระราชวังที่พรั่งพร้อมไปด้วยอะไรนะ หลีกเพื่อเล่นจากพระราชวังที่พรั่งพร้อมด้วยเรานาลีทั้งหลาย มาบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อความสงบจริงๆฉะนั้นศีลข้าพเจ้าจึงประเสริฐกว่าใครทั้งหมด และจึงทรงตรัสเป็นภาษิตว่าน่าได้ชนใดแล กำหนดรู้โทษของกามารมณ์ทั้งหลายแล้วสละเสียได้ ฝึกฝนตนเองยันอย่างมั่นคง ปราศจากตัณหาความยึดถือและความหวังในทางต่ำนักปราชญ์กล่าวว่านรชนนั่นแลเป็นสันติชนในโลกแม่ เป็นนั้นว่าต่างคุยต่างอวดกันว่าต่างคนต่างก็มีศีลดีกว่ากันอีตอนนี้สิ แต่ว่าการอวดกันแบบนี้เขาไม่ถึงกับการทะเลาะกัน เพราะว่าแต่ละท่านทรงอุโบสถศีล น่ารัก ฟังแล้วก็น่ารักน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชา ครั้นเมื่อพระราชาทั้งสี่ถกเถียงกันไม่ตกลง จึงได้พากันไปหาวิทูรบัณฑิต ตามคำชักชวนของพระเจ้าธนัญชัย เพื่อขอวิทูรบัณฑิตตัดสิน ข้อถกเถียงขององค์ทั้งสี่นั้น จะเป็นอย่างไรโปรดชี้แจงให้ข้าพระองค์ทราบก่อนนี่เป็นว่าพอไปถึงวิทูรบัณฑิต ก็พระราชาทั้งสี่องค์คือมีพระอินทร์พระราชาพญาครุฑพญานาค ก็บอกว่าชั้นสี่คนนี้ต่างคนต่างรักษาศีล แต่ว่าต่างคนต่างว่าศีลของตนประเสริฐกว่านี่ไหนถ้าบัณฑิตลองตัดสินที่ ท่านบัณฑิตก็ถามว่าข้อถกเถียงของทั้งสี่พระองค์เป็นอย่างไรพระเจ้าค่ะ ได้โปรดชี้แจงข้าพระองค์ทราบก่อนเพราะว่าบัณฑิตที่แท้จริงนั้น ก่อนจะตัดสินอัตธรรมอันใดลงไป จะต้องได้ทราบประเด็นต่างๆจากทุกฝ่ายให้ถูกต้องเสียก่อน นี่ถ้ามีธุรบัณฑิตท่านใช้สมองแบบนี้นะ ท่านไม่ได้ใช้สมองบอกว่าคนที่เขาฝึกอภิญญาสมาธิได้เป็นอุปาทาน ฝึกอภิญญาสมาธิได้เป็นโอภาสอ๋อแต่ต่อโอภาสเนี่ยมันซวยจัด เรียกว่าเวลานี้อภิญญาสมาธิไม่มี แบบนี้เขาเรียกเปิดมุ้งเห็นขโมยต้องดูตัวอย่างอย่างวิทูรบัณฑิต ต้องสอบต้องสวนพยานเอามาพิจารณากันก่อน ฉะนั้นพระราชาทั้งสี่คือพญานาคเริ่มก่อน ว่าข้าพเจ้าถือความอดกลั้นไม่โกรธในบุคคลที่คนโกรธนี่ หนึ่งละของฉันแน่ สำหรับท่านพญาครุฑก็บอกว่าข้าพเจ้าถือการไม่ทำชั่วเพราะเหตุแห่งอาหาร นี่ของฉันก็หนึ่ง ท่านท้าวสักกะก็บอกว่าข้าพเจ้าถือการละความสุขสำราญในกามารมณ์ มารักษาศีลนี่หนึ่งอีก พระเจ้าธนัญชัยโกรพยะก็กล่าวว่าข้าพเจ้าถือความไม่มีกังวลว่าเป็นศีลข้อประเสริฐที่สุด ตอนนี้ในเมื่อท่านทั้งสี่ราชาแจ้งเจตนาแล้ว ท่านวิทูรบัณฑิตได้ฟังท่านทั้งสี่ต่างก็ยึดหลักธรรม ไปคนละอย่าง ก็จับประเด็นในว่า จับประเด็นได้นะและจึงกราบทูลว่า คุณธรรมสี่ประการนี้ ตามที่พระองค์ทั้งสี่ตรัสมา แล้วแต่เป็นคำสุภาษิตทางนั้น ย่อมประกอบกันเป็นเหมือนกับกำเกวียนที่ประกอบกันเป็นกงล้อ แต่ละรวมจุดอยู่ดุมเดียวกัน ให้ดุมน่ะคือจุดศูนย์รวม ผู้ใดประกอบตนตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมทั้งสี่นี้แล้วก็เรียกว่าเป็นสันติชนในโลกได้ เป็นนั้นว่าท่านบอกว่าสี่ข้อเนี่ยอย่างองค์ที่หนึ่งบอกว่าถือความอดกลั้นไม่โกรธนะ องค์ที่สองว่าถือการไม่ทำชั่วเพราะอาหาร องค์ที่สามคือท้าวสักกะบอกว่าเราละความสำราญจากกามารมณ์ พระเจ้าโกรพยะถือว่าไม่มีกังวลในข้อวัดปฏิบัติคือสิ่งที่มีด้วย ท่านทุรบัณฑิตบอกว่าสี่อย่างเนี่ยมันลงในจุดเดียวกันคือความดี เป็นว่าถ้าใครปฏิบัติได้ทั้งสี่ข้อนี้ครบก็ชื่อว่าสันติชนคือคนที่มีความสงบจากความชั่ว พระราชาทั้งสี่ได้สดับดังนั้นแล้วก็มีการชื่นชมดินดี ตรัสสรรเสริญวิทูรบัณฑิตว่าเป็นผู้มีปัญญายอดเยี่ยมสามารถตัดความสงสัยลังเลของตนให้ขาดไปได้ เหมือนกับช่างกลึงที่ตัดงาช้างให้ขาดลงเรื่อยๆอันคมฉะนั้น แล้วต่างคนต่างก็ประทานรางวัลแก่วิทูรบัณฑิต ด้วยมีด้วยของมีค่าเป็นการบูชา หมายถึงว่าเป็นการบูชาธรรมและก็บูชาปัญญาอันยอดเยี่ยมของวิทูรบัณฑิต และก็เสด็จกลับไปที่ประทับของพระองค์ ที่ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละตอนที่พระยาท่านทั้งหลายกลับไปนี่แหละจะยุ่งยุ่ง เพราะว่าจะยุ่งเพราะว่าท่านพระยานาคเป็นเหตุ ตอนนี้ก็จะกล่าวถึงพระนาง พระนางวิมาลาพระนางวิมาลานี่เป็นมเหสีของพญานาค เป็นชายาของพญาวรุณนาคราชวรุณนาคราชนะ เมื่อเห็นแก้วมณีที่คอของสามีหายไป หายไปหรือเปล่า มองไม่เห็นแก้วมณี ที่คอของพระราชสวามี ยังได้ถามว่าตอนนี้น่ากลัวคิดว่าผัวจะไปติดพันผู้หญิงนะ สงสัย ดีไม่ดีบอกว่าไปรักษาศีลแต่ว่าไปกินเนื้อสดเข้า เมื่อติดใจในเนื้อสดก็เลยปลดแก้วมณีให้อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะหรือว่าท่านไม่คิดเดี๋ยวจะบาป ดูกันก่อนยังถามว่าแก้วมณีที่ประสอของพระองค์หายไปไหนเพคะ พระราช ท่านวิทูเออ ท่านพญานาคราชก็ตอบกับพัญญา ว่าฉันน่ะถวายท่านวิทูรบัณฑิตไปเสียแล้วนะน้องหญิงเอาละสิ ท่านนางวิมาลาจึงถามว่า พระองค์น่ะถวายเพื่ออะไร ทำไมจึงจำจะต้องเอาแก้วมณีสำหรับประจำพระองค์ไปถวายท่านวิทูรบัณฑิต ท่านวิทูรบัณฑิตมีดีขนาดไหนถึงจึงต้องเอาแก้วมณีถวายที่ตรงนี้ฟังแล้วสงสัยสงสัยนิดๆว่าพระนางวิมาลานี่คงไม่คิดว่าถวายวิทูรบัณฑิต คงจะคิดว่าถวายหนูที่มีหน้าตานิดๆมีจมูกหน่อยๆฮะ แล้วก็มาแกล้งกล่าวบอกว่าให้แก่วิทูรบัณฑิตถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้รู้สึกว่าเสียงจะแห้งๆไปเพราะว่า บุกบั่นเรื่องการทำงานมากเกินไป ถ้าดูไปดูมาเวลาก็หมดก็ต้องของดเรื่องของวิทูรบัณฑิตสำหรับวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังต่อไปเรื่องนี้ดีมากต้องใช้ปัญญาอย่างหนักต้องใช้ความอดทนอย่างหนัก สำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี